โอเคโยไฮสวัสดีท่านผู้ชมมาไปอยู่ในเกม Mincraft กันครั้งวันนี้ผมคือใครผมคือ BESTWAR GAMER นะครับโอเค ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟนั้นนะครับที่เซิร์ฟที่ผมสร้างเอาเองครับโอเคเซิร์ฟฆาตกรโรคจิตนะครับโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้จะมารีวิวกันแค่นั้นนะ วันนี้ก็ กว่าจะมาถึงบ้านนะครับโอ้โหเรียนเสนอเลยตรงไหนวะ โอเคก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟนี้นะครับซึ่งผมแบบ โอเคผมได้ทำการสร้างจะไปเล่นที่โรงเรียนแล้วนะครับนี่ครับโอเคไป cast กับมิสเตอร์ฟุกเกมเมอร์นะนี่เซิร์ฟเป็นงี้เลยก็ วันนี้ก็เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมปรับแต่งมานิดนึงนะก็มีอะไรมั่งใครถ้าสมมติ มิสเตอร์ฟุกเกมเมอร์อาจจะดูอยู่ตอนนี้ก็ดูเลยนะครับ นี่ครับนี่เป็นไงเครื่องปั่นไฟของผมขั้นแรกทุบบล็อกนะครับตรงนี้ทุบป้ายก่อนขั้นแรกทุบป้ายแล้วก็ขุดบล็อกหินที่มันร้าวอยู่แล้วใช่ไหมพอขุดปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีปุ่มแล้วก็กดนี้ก็ถือว่าคุณไฟเสร็จเรียบร้อยกันแล้วก็เห็นอาจจะง่ายนะครับแต่ ไม่ใช่ว่าจะง่ายกันง่ายๆนะเพราะว่า อันนี้เนี่ยกว่าต้องใช้มือทุบใช่ไหมก็มันต้องใช้เวลานานนิดนึงก็ นี่ครับนี่ส่วนของ พวกฆาตกรโรคจิตนะครับโอเคผมเรียกว่านี่ครับมันจะมีดาบชุดเกราะหัวสเกลอะไรต่างๆนี่ก็เป็นตัวล่องหนนะครับนี่ครับตัวล่องหน แล้วก็โอ้โหรถขับผ่านหน้าบ้านนี่ก็ เป็นของฆาตกรที่ถือเลื่อยแต่ผมเปลี่ยนถือเลื่อยกันเป็นถือดาบหินก็พอแล้วฮะส่วนกฎมีอะไรบ้างมาอ่าน ห้ามโกงข้อนี้ห้ามโกงเด็ดขาดนะครับ ห้ามขุดห้ามทุบบล็อกทุบบล็อกก็คือห้ามทุบแบบเนี้ยห้ามทุบบล็อกกีนะครับห้ามทุบเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็ เครื่อง3มีเครื่องปั่นไฟอยู่6เครื่องก็ มีอยู่เครื่องนะครับในที่เป็นเครื่องเนี้ยเป็นทั้งหมด6เครื่องเลยนะครับโอเคต้องปั่นให้ครบ6เครื่องเลยถึงจะชนะเซิร์ฟนี้ได้ส่วนตรงนี้ก็คือ เอาไว้สำหรับคนที่เป็นตัวล่องหนเท่านั้นนะครับเอามากินนมนะครับใช่หรือเปล่าวะ เราจะมาลองกันแป๊บนึงผมก็ไม่รู้แน่ใจมาก อุ้ยค้างเลยโอเคมาเอาโอ้ย เราจะเรามากินดู โอเคเราล่องหนอยู่ใช่ไหม อ้าวกินยังไง เอากินไม่ได้อ่ะ อ๋อหรือว่าต้องกินตอนที่เป็นชีวิตรอด หรือเปล่าวะ ไหนลองเหาะขึ้นไป กินไม่ได้ว่ะ อ้าว ผมกดถ่ายรูปอีก โอ้ย ไม่ไหว โอเคก็ วันนี้ก็จะมารีวิว อาจจะมารีวิวแค่นี้เลปเปิลเลเวลกินได้ไหม อ๋อสงสัยไปเพราะว่า เป็นอมตะอยู่แน่นอนเลยก็เลยกินไม่ได้นะครับ โอเคก็ วันนี้ก็มารีวิวอย่าแป๊บนึงขอทิ้งแอปเปิลก่อน ขอทิ้งแป๊บนึง โอเคก็นี่เครื่องปั่นไฟบอกไปแล้วก็นี่ครับ map ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในแผนที่แล้วนะเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปให้ก็ได้ไม่รู้ว่าจะทิ้งเหมือนกันก็อาจจะไม่ทิ้งก็แล้วกันนะครับผมไม่ทิ้งก็อย่ามาด่าก็แล้วกันโอเคก็นี่ครับลิงก์ map ไม่ใช่นี่ครับ map นี่ครับ map ทั้งหมดเลยนะครับที่ผมสร้างเนี่ยครับเป็นอย่างนี้นะครับโอเคส่วนนี้ก็ผู้สร้างก็คือ BESTWAR GAMER นะชื่อผมเองครับ โอเคก็ อุ้ย โอเคเรารีวิวตรงนี้เสร็จแล้วสมมติถ้าจะออกไปเล่นใครเป็นฆาตกรต้องอยู่ในคนที่ไม่เป็นน่ะต้องออกมาทางนี้เลย แล้วก็นี่ครับ โอเคห้ามมีเสียงผู้ปกครองพ่อแม่อะไรเข้าเครื่องก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเคเมื่อกี้ แม่พูดอะไรไม่รู้มัน <laughs> ช่างเขาโอเคก็อยู่ในห้องโอเคนี่นะครับนี่ ก็ เครื่องปั่นไฟผมให้ดูเลยตรง ก็หมดแล้วจะทิ้งลิงก์สมมติทิ้งลิงก์แม่งเล่นกันง่ายๆเลยอ๋อก็บอกกันเลยก็แล้วกันนี่นะครับนี่ บางเครื่องก็อยู่บนต้นไม้บางเครื่องก็อยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ซึ่งผมแบบทำการเปลี่ยนนี่ครับ นี่เป็นไงบ้านก็มีสองหลังแล้วนี่ ก็บ้านก็ดีขึ้นนะส่วนตรงนี้ก็มีเครื่องปั่นไฟด้วยนี่ก็เป็นค้าเขาวงกตตามจริงมันเป็นซากบ้านก็เห็นดูใน YouTube ของอะไรวะ ของใครเนี่ยจำไม่ได้แล้วก็ช่างแม่ก็ นี่ก็มาสร้างกันดูนะก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับโอเคใครชอบกดไลค์นะครับชอบมากๆกด sub มาแล้วอย่าไปลืมติดตามมิสเตอร์ฟุกเกมเมอร์ด้วยนะครับโอเคก็บ๊ายบายนะครับเจอกันนะครับคลิปหน้า